โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่ Kwanjai
Roblox วู้ วันนี้เราจะมาเล่น
เล่นจนกว่า
เล่นจนกว่าจะได้ที่หนึ่ง ep สี่
เย้
มีเข้าใกล้สุดก็คือได้ที่สามใช่ไหมลูก
สองมั้ง
สามมั้ง
สอง
เออสองสองตาอยู่ไกลจะไปไกลเอ้ยอยู่ไกลไปปะเนี่ย ทุกคนไม่ได้ยินเสียงว่าป๋าได้สาม
ไม่เดี๋ยวนะ อันที่เล่นคือตาเดียวก็เฟียวได้ไม่ใช่เหรอที่เล่นได้ที่สองแล้วป้าเนี่ยกะ
ไม่รู้เหมือนกันอะลองทำมาหลาย อีพี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
แล้ว เอาเป็นว่ายังไม่ได้แล้วกัน มาครับ ep สี่ อ่ะให้ผมใจกระโดดแล้วกัน
อ้าว อืมโดดโดดมอแล้วกันนะ
เกมนี้ก็มีเพื่อนขวัญใจ Roblox เพิ่มมาหนึ่งคนก็คือ ออกัสนะแล้วก็มี
เพื่อนสุ่ม
เพื่อนสุ่ม ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ดีหรือสุ่มได้ไม่ดี
ชื่อ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอลิส ป้าอ่านดิ
อลิซนา
อลิอลิอลิเซียนา
อ่าอลิซนา
คนอังกฤษหรือคนไทยมาดูกันดีกว่า
อืม
ได้ปืนแล้ว
โอ้
เจอซองปุ๊บป้าเอาโทก้อนมาแลกนะ
อยู่ไหน
เอ่ม
มีซองฟูแล้วเนี่ย
อ่ะ กัดถ้าเจอถ้าเจอเอ่อโทก้อนบอกด้วยนะ
ก้อนคือ
ลูกสองลูกสอง
ไอ้ลูกซองปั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 งไม่ปังเหรอ
ใช่
แล้วสรุปจะได้อะไรกันแน่
เล่นไปเรื่อยอะอันไหนแรงก็ดีอันไหนแรงก็ใช้อันไหนไม่แรงก็ไม่ใช้ บางที อ๋อ
ของปืนที่ใช้ชีวิตเปลี่ยนได้แล้ว จริงๆการเล่น เล่นได้ที่หนึ่งอ่ะต้อง รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีที่สุดไม่ห้าวนะใช่ปะ
ใช่ เราค่อยไปบู๊ตอนท้ายเอาแต่ว่าเราก็สายบู๊อยู่แล้วด้วยนะ ฮะ เฮ้ยเพื่อนเจอตัว ล้ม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  อยู่กันสามคนอะป๊า
หนึ่งเราเหรอ
ใช่
สามรุ่มหนึ่งว่าสั้น
อะไร อ๋อป๊า
ว่า
ออกัสอะท้าใจไว้ตอนเล่นกับออกัสสองคน
ว่า
กัสบอกว่าสมมติถ้าได้ที่หนึ่งออกัสจะหน้าขาว แต่แต่อันเนี้ยคือลงสี่คนมีสิทธิ์ที่จะได้เอ่อ ที่จะได้ที่หนึ่งน้อยเพราะว่ามัน คนมันเยอะอะ แล้วพอเวลาแบบ
ไม่แต่ดึกๆเนี้ยไม่แน่ใจ
โหดึกๆยิ่งยิ่งคนคนคนเก่งนะป๊าจะบอกให้
จริงเหรอ ดึกๆพวกเก่งเล่น
อือฮึ
ตอนนี้วัยรุ่นชอบนอนดึก
ใช่ ส่วนใหญ่พวกแบบว่าวัยวัยรุ่นวัยรุ่นเขาจะเล่นกันตอนคืนอะ ว่าไง อะไร ใช่เองอะพูดไปเรื่อยมากกัส เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ เจ็บเจ็บผมเจ็บ โอ้
ไหนอ้วนเหรอ
ไม่ใช่ มันอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์เขียวอะ ดูแล้วดูแล้วแต่ว่าอืม
เพื่อนเราเลย
เจ็บมากมันเจ็บมากๆมันโดนใจยิงไปเจ็บอ้าวโดนเพื่อนรัด โอเคโอเค
เพื่อนเขาอ้อมเข้าไปลุย
ไม่มันมันใช้มันมันใช้ปืน นะ
ตายยัง
ใช้ Barrett ตายแล้วตายแล้วใช้ Barrett โอ้โหยาวมีสิบสามกล่องสิบสี่กล่อง เราก็ไม่ได้เอาไปนี่เราก็แค่พูดไหมล่ะ สงสัยหมาก็ชอบ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ไปเลย มาไปเร็ว
โหนไป
เดี๋ยวใจผมตามไปเดี๋ยวใจผม โหดโหนไม่ติดเลย
ไหนโหนตรงไหนวะ
โอ้โหเกือบตาย ตายแล้วตาย ตายแล้วมันตายแล้ว
อุ้ยมันมีตัวอยู่ไกลๆอีกใจมันยิงป้า
มีตัวอยู่นะ
นี่มันยิงป้าอยู่อะ เนี่ย
ไม่ถึง
ใช่ถึงนี้ไม่คมเท่าไหร่
ไปดูอยู่ข้างบนก็ไม่เจอนะ ไหนเพื่อนเจอแล้วอะปะ
ไหนอะ
ก็พี่เก่งอะครับ พี่เก่งเกินอะนาวินโทษทีนะนาวิน
เนี่ยเพื่อนลุยเจออีกแล้ว
โอ้โห นาวิน เก่งมากเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเจ็บมากมันเจ็บมากเหรอปะโอ้โหสองตัว
เพื่อนเพื่อน
ช่วยแล้ว เพื่อน อุ้ยเกือบตายอุ้ยเกือบตายขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณ ไปยิงตัวบนคอนเทนเนอร์ผมยังอะ
ยิงมาเลยนะ
อ๋อโอเค
ตัวมันอยู่ไหนวะป้ามันไอ้นี่ ป้าเอฟสอง
ตัวบนไหนทางนี้
อืม
อ๋อมันใช้ปืนสลิง เพื่อนเจออีกแล้ว เพื่อน
ตี
สายหาสายหาสายหาคน โอ้โห ยิงตั้งเยอะคนเหลือตั้งสามสิบ จะเยอะเลยขนาด <sighs> จะเยอะได้ขนาดนี้ถึงจริง
เพื่อนใช้ได้
แล้วตรงนี้ต้องเจอตัวนะ ใจอะ
ป้า
แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้นะอยู่ไกล
อ้าว
โอ้โหติดกระทะหมดเลย
ยังไง
ทางไอ้วอลเยอะๆอะป๊าเห็นปะ เป็นอ๋อมันปะทะกันอยู่เราสามารถแอบไปใส่ได้นะเนี่ย
ก็สอย ไม่เห็นมิสุเทพฟ้าเทพ
โอ้โหวิ่งกันพลาดมากเลยแต่ยิงไม่โดนสักนัด จริงดิ
ไม่รู้แต่กระถามันใจ
จริงมันมีกระทะแล้วมันแบบ
ใจระวังใจระวัง
นี่ป้าจำชื่อได้ละ กว่าจะจำได้นะป๊า ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เก่ง
ล้มสอง ตายหมดตี้สามตัวตายหมดละ หมดตี้ครับ
เพื่อนใจยิงใจถึงรอดอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าสองตัวที่ผ่านมาจะยิงตายเองนะ ทำไมสองตัวมันเก็บของได้น้อยจัง ทั้งที่ใส่ไอ้นี่มานะที่เก็บที่เก็บของเยอะอะ
ไปก่อน
ใจไม่ได้ยิง อ๋อ
เจออย่างใจ
เพื่อนเพื่อนใจเย็นบ้างก็ได้นะเพื่อนอย่าเพิ่งยิงเยอะ เดี๋ยวกระสุนไม่พอ
ตายอย่างเนี้ยเพื่อนเก่งอย่างเนี้ย ที่แรกตายก็ฟิลได้แล้วแต่ที่หนึ่งตายนี้ก็ได้นะครับทุกคนเด็ก
ออกัสจะได้หน้าขาวด้วยนะทุกคน เอ้า เอออัดคลิป เล่นจนกว่าจะได้ที่
ๆเออที่หนึ่งไม่ได้
ตีสองสี่นาที
เพื่อนเก่งเลย
อุ้ยเพื่อนผมทองให้นะย้อมผมมาด้วยเนี่ย ไปตามเพื่อนอย่างเดียวตอนนี้ ถ้าตายเพื่อนช่วยได้
เจอ
เพื่อน
อย่างเงี้ย เพื่อนเจอหรือว่าเพื่อนเป็นสายล่า
เจ้าเพื่อนเจอ
ใช่เพื่อนเป็นสายล่าล่าคนชอบยิงคน ไปยิงไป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 
อันนั้นใจยิงอันนั้นใจยิง
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อไม่นั้นใจยิงใจเจออยู่บนเขาอะ ตาย เฮ้ยกระสุนจะหมด อ้าว นาวินอยากเห็นออกัสหน้าขาวไหม มันถูกครับเพราะคุณท้าเอง จะมาขึ้นไปดู โอ้โห ตาย ตายหมดตี้นะ มาอีกดีมาอีกดีตายหมดตี้ละ ป้าระวัง
เอ้าไปอยู่ไหนกันน่าอยู่ข้างล่างนี่สองตัว
ข้างบน โอ้โหใจมันอยู่กับป้าอยู่นะ
ไปไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
ไม่ทันแล้วมาแล้วอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วเอาอยู่ อร่อยเปล่า
อุ้ย
ไป
แหมถ้าหนีไปมันจะทันไหมล่ะป้า
อ่านที่ก็มีที่ยิงไม่ใช่หรอ ไม่คิดไปใช่ไหม ตัวเองมีสิทธิ์เนี่ยเราสี่ตัวนะ
จะว่าตอนนี้เหลืออีกสามตีเป็นสี่สี่สี่
โอ้โหแต่มันอยู่ไกลเนี่ยเพื่อนเพื่อนเก็บ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้แต่ว่าของดีเราไปหมดแล้วอ่ะ
เนี่ยก็
ไม่ไหวไม่ไหวป้ามาอ้อมหลังมาหน่อยอ้อมหลังหน่อยโอเค โอ้ สิบตัวสุดท้าย
ของไว้ก่อน
แต่ว่าใจใช้ปืนคู่เลยจังหวะเนี้ยใจใช้เลย ปืนคู่ ขอขอยาหน่อยขอยาหน่อย ป้ามา
มีกล่องเดียวนั่นแหละให้ไปแล้ว
ไม่ป้ามาเอายาสิ สามตัวป้า เพื่อนเราไปสิบตัวแล้วน่ะ
ไปเพื่อนโดดมาแล้วมาโดดมานี่
โอเค
เร็ว
กำลังโดดไปแป๊บนึง โอ้โหแล้วโดดมาทีโดดอยู่ในวง โอ้แล้วโดนเลย สี่สองไม่ได้หรือสี่หนึ่งหนึ่งถามจริง
ใจล้มคนแล้วมาช่วยหน่อย
โอเคโอเค อ้าวสี่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเนี่ย การ์ดเอ็งนั่งถึงแล้ว
สามเจ็ดสามโอ้โหครับ อี พี อะไรเนี่ยใจ อี พี เหรอ
ep สี่
อี พี เหรอ อี พี แล้ว
แต่ว่าที่หนึ่งเราเราก็ไม่ได้เล่นแค่สี่ตานะ
วันนี้ป้าบอกป้าจะสาม
เราก็ไม่ได้เล่นแค่สี่ตานะ
ของสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ใกล้เองอ่ะเฮ้ย น่ะมันล้มอ่ะปะมันล้มอ๋อมันชุบตัวเองมันชุบตัวเอง
ป้าของ
เย้
ใครเนี่ย ไม่ได้ของดิ ไปที่สาม ป้าแอบยิงคนหนึ่งปุ้งล้มเลยเฮ้ยปืนปืน ลูกซองหนึ่งถ้าโดนเต็มโคตรแรงเลย
แรง แรงมันโดนสองทีอ่ะ
พอมันยิงปุ๊บเพื่อนมันล้มมันไม่ชุบเพื่อนนะไม่หนีไม่เฉยเลย
เยี่ยมมาก
เออเออหลอกมันรู้เลย
เย้
ที่เอ็ม พี โอ้โห มากันนะครับ ใช่
การ์ดการ์ดหน้าขาวนะจ๊ะการ์ด
เพื่อนเก่งใจแอดเพื่อนเลย โอเค
นี่นี่ไงเพื่อนขอเขาทีมไหมเนี่ย
ได้ ติดตามไหมล่ะ
อ่ามาเดี๋ยวว่าตานี้แถมมาตานี้แถมมา
ได้คือเราก็ทำได้นะครับ อี พี สี่ก็จบไป แล้วเดี๋ยวมันไปบอกเอาการ์ดหน้าขาวนะเอาการ์ดได้
อย่าบอกนะเนี่ย ป๊าจะว่าเพื่อนได้ยินเสียงเราคุยแน่ ใช่
แล้วเอาการ์ดหน้าขาว โอ้ยเพื่อนยังเก่ง
การ์ดเองระวังหน้าขาวไว้นะเตรียมหน้าขาวเลย
ไม่ต้องระวังต้องเปลี่ยนแล้วแล้วก็คุยกันว่าเราจะอีรอนะ
ออกคลิปแน่นอน
ใจเราคิดว่า อี พี ได้ อีพี
ตอน
สี่ก็ได้นะ
เมื่อ ได้กับป๊าคุยกันได้ร้อย อี พี อ่ะ
แล้วก็ได้แชมป์แล้ว
เออใจยิงไปทั้งหมดเก้าคิว เพื่อนสิบเอ็ด การ์ดหน้าขาวนะการ์ดหน้าขาว ทวงทวง
ได้ข่าวด้วยนะพรุ่งนี้ทำด้วยนะ
พรุ่งนี้นะการ์ดหน้าขาวนะพรุ่งนี้นะ
ไม่ได้คิดหรอก
ป้าลองเซ็นท่านหน่อย ฝากไปให้แล้วอ่ะ
ไหน
โดด
ใจไม่เห็นเส้นทางเลยใจ
เอาดูในแผนที่สิ
ก็ฟังไม่เห็นอ่ะ มันไม่ชัดเจนเลยใจ
โอ้โหไม่ชัดเจน อ่ะเห็นยังอ่ะที่ปักอ่ะ
ยังไม่เห็น
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ป๊าต้องหมุนกล้องนะมันไม่ได้อยู่ตรง
ไม่เห็นก็คือไม่เห็นมีถามอ่ะ
ใช่น่าจะได้ยินแหละ
เพื่อนได้ยินแต่เพื่อนจะฟังออกหรือเปล่ามาเซียอะไรไม่รู้อะ
อลิเซียอลิเซียนา
อืม
มาโดนเลยเหรอใจเย็นดิพี่ คนที่โอ้โหตี้หนึ่งอ่ะอยู่ตรงใจเนี่ย สามตัว ลงเอง
อะไรตรงใกล้เลย
ไม่ได้อยู่แถวๆไอ้เนี่ยกัดอะ
สี่เหรอ
สาม
เนี่ย
อย่าง เพื่อนๆกลายเป็นกิ่งโอ๊ยเพื่อนเจออุ้ยป้า เพื่อนลากหัว เพื่อนลากหัวตึงๆเมื่อกี้ แท้แท้แท้เลยแท้แท้
เพื่อนว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่คนติดตามเป็นหมื่น
สี่คนติดตาม
คนติดตามสามหมื่นเขาบอกเนี่ยมันเล่นกับคนไทย
สักพักเราสักพักเราพูดชื่อสักพักเราพูดชื่อเขาเขาบอกว่าเรียกชื่อใหม่ โหถ้าจะไปชุบไปชุบตรงนี้ไม่ได้ด้วย
เดินที่กินแบบมันไม่อะไรเงี้ยบินไม่ได้ นี่คืออะไรเนี่ยตัวที่มันเนี่ย
ไหน
เนี่ย ช่วยชีวิตเหรอ
airdrop
ที่เป็นเหมือนคุกอะนะ
ที่เรียก airdrop กัดกำลังเจอนะครับผม เพื่อนเกือบตายนะ ปั๊มยาเพื่อนปั๊มยาอยู่ โหเพื่อนมียาสิบเอ็ดกล่อง เฮ้ยเพื่อนหลังเพื่อน เฮ้ยเพื่อนยังไม่ตาย เพื่อนเกือบตายแต่เพื่อนไม่ตายนะ ที่ดูมาเนี่ยสามคนเนี่ยมีใครรอดหมดเลย ปายิงกันทำไมอ่ะ อ่าเรียบร้อยเหลือเพื่อนละ เพื่อนแบกเลยมาทีเนี้ยอ่ะ เรียบร้อย คนเยอะเกิน
ลงนี่ตายอย่างนี้
ไปการ์ดเป็นคลิปหน้าขาวเลย
โอเค
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Kwanjai roblox กันด้วยนะผม
เป็นกำลังใจ เย้
ก็เดี๋ยวรอดูออกัสหน้าขาวเลยทุกคน let's go.
โอเคทุกคนหลังจากที่เราท้าขวัญใจว่า ถ้าสมมุติได้ที่หนึ่งอ่ะ เราจะหน้าขาวซึ่งได้ที่หนึ่งจริงๆ เดี๋ยวเรามาหน้าขาวกันทุกคน โอเค เดี๋ยวไปตอนมัดผมเลย โอเคทุกคนก็คือหลังจากที่เรามัดผมเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นแป้ง ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวเราจะมาทากัน ไป ให้น้องเทเทมาเทมา บีบบีบบีบอีกอีกอีก
ขออย่าง
อีก โอเคพอพอพอนี่ทุกคน ขาวๆเลยไปสามสองหนึ่ง
เหมือนครั้งก่อนเลย
โอเคแล้วก็หน้าขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเฮ้ยหน้าแบบหลุดมาก
เจ้าดีช่วยหน่อยยังไง
บ๊ายบาย
เจ้า